สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ เป็นดวงความรักนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 ค่ะ เช่นเดิมนะคะ การทำนายเป็นแบบภาพรวมนะคะ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ แบงก์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้คุณนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ให้รับไปแต่พลังงานที่ดีนะคะ แล้วก็ดูเป็น guideline จะดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่ energy ของคุณนะก่อนนะคะ ชาวมังกรว่าตอนนี้ energy ของคุณเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คุณมีพลังงานของ Four of Swords ค่ะ Queen of Pentacles The Star Ten of Swords นะคะ แล้วก็มีพลังงานของ ขอโทษค่ะ Seven of Swords ค่ะ สำหรับ Energy ของคุณนะ ตอนนี้เนาะไพ่ดาบขึ้นมาถึง 3 ใบเลยนะคะ ในตอนนี้นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดูแล้วค่อนข้างที่จะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ค่อนข้างถาโถมเข้ามามากนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยเนาะ คุณรู้สึกว่า ทำไม คุณปัญหาอุปสรรคที่มันเข้ามามันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ มันไปต่อได้ยากเหลือเกินในตอนนี้นะคะ บางท่านเนี่ย บางคู่แล้วกันเนาะ อาจจะมีในเรื่องของการเบรกความสัมพันธ์กันไปแล้วด้วยนะคะ แต่ในบางท่านนะมันอาจจะเป็นลักษณะของยังไม่ได้เบรกกันไปนะ แต่มันเป็นลักษณะที่คุณอาจจะขอคล้ายๆขอพักก่อน อาจจะขอบอกเขาคนนั้นว่าเราห่างกันนิดนึงก่อนแล้วกัน เราขอที่จะอยู่เงียบๆคนเดียว ลักษณะแบบเนี้ย เหมือนคุณอยากจะปลีกตัวออกมานะ ปลีกวิเวกออกมา มาทำอะไรเอ่ย มาฮีลใจตัวเองอะค่ะ เหมือนคุณอยากจะให้ตัวคุณเองอะมันดีขึ้นก่อนนะคะ ลักษณะนั้น คุณพยายามมาโฟกัสนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานมาโฟกัสที่ตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าพอไปโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันมีปัญหาอุปสรรคอะมันยังแก้ไม่ได้ คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน มันท้อเหลือเกิน แล้วถ้าตอนนี้นะ เขาคนนั้นคนที่คุณดิวอยู่ด้วย ถ้าเขามีการมาง้อคุณนะ แบงก์ก็มองว่า ตอนนี้คุณก็คล้ายๆอยากจะหลบ อยากจะหลีกนะ ไม่อยากจะพูดคุยกับเขานะคะ มันเหมือนกับว่าฉันยังไม่พร้อมเคลียร์ ฉันยังไม่พร้อมคุยนะ ฉันยังไม่พร้อมทำอะไรทั้งนั้น ฉันอยากจะขอแบบโฟกัสที่ตัวเอง ขอฮีลใจตัวเองก่อนค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดู energy ในฝั่งของเขาคนนั้นกันบ้างค่ะ ว่าตอนนี้นะคะ energy ของเขาค่ะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เขามีพลังงานของ Page of Swords ค่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ ชาวธาตุดินค่ะ พฤษภมังกรกันนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ชาวธาตุไฟได้ด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกุมนะคะ แต่ถ้ามองจากหน้าไพ่เนาะธาตุลมนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มิถุนตุลกุม สำหรับ energy ของเขานะ มี10ดาบเหมือนกันเลยเนาะนะคะ ก็คือเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาอุปสรรคจริงๆนะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกเหนื่อยนะคะ มากๆกับความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน แต่ถ้าตอนนี้คุณกับเขามีระยะห่างกันนะ เพราะว่าคุณอยากจะนิ่งๆตรงนี้นะคะ เขาก็คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงมากๆ แล้วมีเรื่องของการไปสืบส่องคุณด้วยนะ ว่าในช่วงที่ห่างกันเนี่ย คุณเป็นอย่างไร คุณ ชีวิตคุณโอเคดีไหมนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยตัวคุณน่ะคล้ายๆเหมือนกับ ไม่อยากพูดคุยกับเขาอ่ะ เขาก็เลยไปใช้วิธีการสืบส่องนะคะ แล้วก็ในบางท่านเนาะนะคะ ในบางท่านบางคู่แล้วกันนะคะ ถ้าเขาไปง้อคุณแล้วเรียกแบบนี้ดีกว่า ถ้าเขาเริ่มมีการไปง้อคุณแล้ว มันก็เป็น energy ที่คุณพยายามหลบหลีก ไม่อยากพูดคุย แล้วเขาก็เหมือนกับพยายามจะง้อคุณให้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดในบางคู่มันไม่ได้เกิดเคสที่ว่าเขามาพูดมาพยายามง้อคุณลักษณะแบบนี้ มันก็เป็นลักษณะที่เขาก็ ใช้วิธีการสืบส่องคุณแทน แต่ว่า คิดถึงนะคะ เขายังคิดถึงเรื่องเดิมๆ เรื่องที่มีช่วงเวลาที่มีความสุขกับคุณนะคะ ด้วยพลังงานของ6ถ้วย แล้วก็เหมือนกับเนื่องจากคิดถึงคุณมากนะคะ แล้วก็เลยหันเหความสนใจนะคะ ไปเรื่องของการงานการเงินเช่นเดียวกันนะคะ ถ้ามองจากหน้าไพ่นะคะ ปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ มองว่าอาจจะมีในเรื่องของวัยที่แตกต่างกันนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยนะ แล้วก็ช่วงนี้นะอาจจะเป็น energy ที่ตัวเขาค่อนข้างที่อาจจะเป็นคนที่อาจจะมีความดื้อรั้นในตัวเอง หรือมีความเอาแต่ใจก็ได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น energy ของคุณนะคะ แล้วก็ energy ของเขาค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มในภาพรวมกันค่ะ สำหรับสถานการณ์นะคะ แล้วก็แนวโน้มนะคะ พลังงานหลักเลยเนาะ ได้พลังงานของ The World นะคะ มันเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะ บางมอง มันเป็น energy ของการที่มันมีการจบเรื่องเดิมๆ จบสิ่งเดิมๆ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่เนาะ เริ่มต้นใหม่วันนี้มันเป็นการเริ่มต้นที่มันจะเป็นสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วถ้ามองดูแล้วเนาะ มันเหมือนไพ่ใบที่ขึ้นถัดมามันเป็นพลังงานของ Ten of Wands บอกว่ามันจะเป็นการจบปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มันเคยเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์นี้ บางมองดูแล้วมันจะมีจุดเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางมองว่าตัวคุณน่ะ กับเขาอ่ะอาจจะมีเรื่องของการ กลับมาพูดคุยกันเนาะกลับมาเคลียร์ปัญหากันนะคะเพื่อที่จะให้เรื่องที่มันเคยเป็นอุปสรรคอะมันจบลงไปสักทีนะคะแล้วก็ตอนนี้มันเป็น energy ที่ คุณเนาะค่อนข้างที่จะพยายามฮิวใจตัวเองนั่นแหละพยายามนิ่งๆอยู่ในที่ของคุณเองนะคะเพื่อให้จิตใจคุณน่ะดีขึ้นนะคะสำหรับใน part อดีตนะที่มันผ่านมานะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องมองว่ามันเป็น energy ของความรักที่มันมีทั้งความสุขนะคะแต่มันก็มีความทุกข์ปนอยู่ด้วยมันเหมือนกับทั้งรักทั้งเจ็บอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะมันก็มีคนที่พยายามที่จะทุ่มเทด้วยเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับพยายามทุ่มเทจนมีความรู้สึกเหนื่อยจนบางครั้งรู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายเดียวหรือเปล่าที่พยายามทุ่มเทให้กับเขาแต่ว่าเขากลับไปสนใจอย่างอื่นก็ได้นะ แต่ว่าแบบไม่ให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายเท่าที่ควรนะคะแล้วก็ในความสัมพันธ์นี้เนาะหน้าไพ่ขึ้นมาด้วยพลังงานของ Hierophant แบงค์มองว่า คุณกับเขาอ่ะอาจจะมีในเรื่องของการแต่งงานกันแล้วก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่ใช่ลักษณะของการแต่งงานอย่างเงี้ยมันก็เป็นลักษณะว่าคุณกับเขาอาจจะมีการตกลงกันแล้วก็ได้ด้วยนะว่าเราจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมามันก็อาจจะมีในเรื่องของมีความขัดแย้งมีปากเสียงอะไรต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะมีลักษณะที่ช่วงนี้ที่คุณนิ่งไปคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากพูดไม่อยากคุยคุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณพยายามเต็มที่แล้วแต่เขาไม่ทำอะไรเลยให้มันดีขึ้นนะคุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งไม่พูดไม่คุยนะคะแต่สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะได้พลังงานของเดทนะคะอย่างที่แบงค์บอกมันจะมีจุดเปลี่ยนนะคะจุดเปลี่ยนที่มันเป็นแนวโน้มที่ดีนะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะคะพอไพ่ในตำแหน่งของเขาพึ่งไพ่พลังงานของ Knight of Wands แบงค์มองว่าเขาจะพยายาม ทำอะไรสักอย่าง action ให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาพัฒนานะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ไพ่แนวโน้มบทสรุปมันก็ขึ้นพลังงานของ Six of Pentacles ด้วยนะคะมันเป็น energy ของการให้อภัยแบงค์มองว่าคุณกับเขาอ่ะจะกลับมาพูดคุยมาเริ่มต้นกันใหม่เพราะตัวคุณเองคุณก็ยังมี energy ของความรักที่ให้กับเขาคุณยังพร้อมที่จะเหมือนกับเข้าใจเขาเนาะเพราะว่าคุณจริงจังอะกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาถ้าเกิดอย่างที่แบงค์บอกมันเคยมีในเรื่องของการให้หรือการรับที่ไม่เท่าเทียมกันแต่มันจะมีจุดเปลี่ยนนะคะมันจะกลายเป็นความรักที่ยุติธรรมคุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์คือเขาจะกลับมาสนใจให้ความสำคัญกับคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็น energy นะคะสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มนะคะเดี๋ยวต่อไปค่ะเรามาดูความจริงในใจของเขากันค่ะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรนะคะถ้าเขาบอกคุณได้ค่ะ เขาอยากจะบอกคุณว่าที่ผ่านมานะคะ เขาเชื่อคุณเชื่อใจคุณนะคะ มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็เขานะคะในตอนนี้เนาะเขากำลังจะทำให้มันดีขึ้นค่ะ แล้วเขาก็อยากจะบอกด้วยว่าตอนนี้นะเขาเห็นถึงชีวิตของเขาที่มันแตกต่างไปจากเดิมแบงค์มองว่าช่วงที่คุณนิ่งใส่เขาห่างจากเขาปลีกตัวออกมาลักษณะเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะเมื่อไม่มีคุณค่ะ แล้วก็ใบถัดมานะคะI am in a commit relationship คือเขาแบงค์มองว่าคุณกับเขาอ่ะเป็นตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วแหละ แล้วเขาก็รู้สึกแบบเดียวกันนะคะว่าเขาก็มีความจริงจังกับความรักความสัมพันธ์นี้ด้วย ใบสุดท้ายค่ะ เขาเป็นการตั้งคำถามถามคุณนะว่าเขานะคะยังคงจะพอมีโอกาสอยู่ไหมกับความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาให้ไพ่ Oracle นะคะ มาบอกเนาะหรือว่ามาให้คำแนะนำกับคุณกันค่ะ Fate นะคะ พรหมลิขิตหรือโชคชะตาเนาะ Retreat นะคะ Go slow นะคะ เดี๋ยวแบงค์ขอเปิดอีกสำรับหนึ่งนะคะ อีกใบหนึ่ง ขอคำแนะนำค่ะ Harmony ค่ะ ไพ่นะอยากมาสื่อสารบอกนะคะว่าคุณกับเขาอ่ะน่าจะมีลักษณะของอาจจะเป็นเนื้อคู่นะ มันเหมือนเป็นเนื้อคู่ที่ถูกกำหนดมาเนาะด้วยโชคชะตาว่าให้คุณกับเขานะคะ ต้องกลับมาพบมาเจอกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่การอยู่คนเดียวเนาะนะคะ หรือว่าการที่ให้ธรรมชาติเนาะเยียวยาหรือบำบัดจิตใจนะคะ มันจะช่วยคุณให้คุณสามารถ recharge พลังละกัน recharge ตัวคุณเองอ่ะเหมือน energy ของคุณเลย เหมือนคุณพยายาม healing จิตใจตัวเองเนาะ อยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะคิดอะไรก่อนเนาะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันจะทำให้เหมือนคุณชาร์จแบตอะค่ะ ชาร์จแบตตัวเอง ชาร์จแบตให้พลังใจของคุณนะคะ กลับมามีความสุข มีพลังงานบวกๆในชีวิตเนาะของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้ไพ่ก็บอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะที่จะทำการทำความรู้จักกันและกันให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนาะที่แบงค์เปิดมาเพิ่มนะคะ ก็คือไพ่ขึ้น Harmony ค่ะ Harmony แสดงถึงในเรื่องของความสามัคคี แบงค์มองว่าไพ่อาจจะอยากบอกนะคะว่าถ้าเกิดหลังจากที่คุณเนาะมาปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ ความสามัคคีต่างๆเนาะ การทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ มันจะทำให้คุณกับเขาอ่ะน่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีได้ อย่างที่ไพ่ The World ขึ้นมาในตำแหน่งของไพ่ใบแรกนะ มันจะพัฒนาไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เรามาให้ Angel นะคะ ให้คำแนะนำกับคุณกันค่ะ ขอคำแนะนำค่ะ Wedding ค่ะคุณกับเขาอะน่าจะ มี commitment กันแล้วนะหรือแต่งงานกันแล้วหรืออย่างที่แบงค์บอกก็คืออาจจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วนะคะแล้วไพ่ก็มาถามมาพูดเนาะมาลักษณะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะแต่ว่าตอนนี้ไพ่ก็มาสื่อสารเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า ปัญหาอุปสรรคหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นในเรื่องของประเด็นในเรื่องของการเงินก็ได้นะการเงินนะคะเป็น ประเด็นสำคัญเนาะที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตรักของคุณในตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณกับเขานะอาจจะต้องพยายามโฟกัสนะคะในเรื่องของการงานการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะถ้าแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้หรือว่าสถานการณ์การเงินมันดีขึ้นอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปในทางที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนะคะเรามาให้ไพ่ดอกไม้ค่ะให้ข้อคิดกับคุณกันค่ะ ขอข้อคิดค่ะให้กับชาวมังกรค่ะ ทุกอย่างนะคะกำลังจะดีขึ้นแล้วค่ะ เรียนรู้ที่จะรอบ้างนะคะอาจจะต้องอดใจรอนิดนึงนะแบงค์มองว่าเขาก็พยายามจะทำให้ดีขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็ไปสุดท้ายค่ะจงเลิกครอบงำตัวเองด้วยความผิดพลาดในอดีตถ้าคุณกลับมาพูดคุยกันมาปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะมาสามัคคีกันแล้วเนาะมาพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะก็ให้คุณเนาะพยายามเหมือนกับอดีตที่มันเคยผ่านมานะคะก็ลืมมันไปนะคะให้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะอย่าไปขุดคุยเรื่องเก่าๆกลับมานะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์นะคะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องนะคะขออวยพรให้คุณมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะขอบคุณมากค่ะ